ทาง BGRIM เราได้ดูแลในส่วนของความต้องการพลังงานในภาคอุตสาหกรรม ในพื้นที่นิคมอุตสาหกรรม และในประเทศมาอย่างต่อเนื่อง โดยที่เราเน้นก็คือเรื่องของการสร้างพลังงานที่มีคุณภาพ มีเสถียรภาพนะครับแล้วก็ตอบโจทย์เรื่องของความต้องการของภาคอุตสาหกรรมมาโดยตลอด ในมิติใหม่ตอนนี้เองในเรื่องของการใช้ พลังงานเองนะครับ ก็เป็นโจทย์ที่ต้องการที่จะเห็นการพัฒนาต่อยอดไปสู่กลุ่มเป้าหมายก็คือภาค Data Center นั่นก็เป็นโจทย์ที่เราได้ดำเนินการพัฒนาเรื่องเหล่านี้มาตลอด 5 ปีที่ผ่านมา จนถึงวันนี้เองเราได้ศึกษาแล้วก็พัฒนาทีมงานที่เป็นมืออาชีพในด้านของ Data Center ให้เกิดขึ้นมาในประเทศไทย แล้วก็สามารถที่จะต่อยอดเรื่องของ Data Center ไปสู่เรื่องของการลงทุน นะครับเป็นที่มาของวันนี้ก็เรื่องของการร่วมมือกับทาง Digital Edge ซึ่งเป็นบริษัทระดับโลกในเรื่องของการพัฒนา Data Center มากว่า 9 ประเทศ 25 พื้นที่ของ Data Center ให้เกิดขึ้นมานะครับของเราเองในครั้งนี้ก็เป็น นิมิตหมายที่ดีที่สร้าง Data Center ให้เกิดขึ้นในประเทศไทยขนาด 100 เมกะวัตต์นะครับมูลค่าการลงทุนกว่า 25,000 ล้านบาท ซึ่งการลงทุนดังกล่าวเองก็ต้องมี การพัฒนาให้เกิดขึ้นมาได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญก็คือเรื่องของพลังงานนะโครงข่ายในเรื่องของระบบส่งระบบจำหน่าย เรื่องของระบบผลิตที่มาจากทั้งในเรื่องของพลังงานที่มีคุณภาพ อย่างที่BGRIM สามารถพัฒนาโรงไฟฟ้าเพื่ออุตสาหกรรม หรือรูปแบบของ SPP มาแล้ว ไปสู่เรื่องของพลังงานทดแทน ให้รองรับเรื่องของความต้องการพลังงานสีเขียว ให้ควบคู่ด้วยกันรวมไปถึงเรื่องของพลังงานแหล่งอื่นๆ หรือสาธารณูปโภคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นน้ำนะครับเรื่องของไฟเบอร์ออปติก 5G และอื่นๆที่ความต้องการของ Data Center และลูกค้านะครับมีความมองเห็นถึงความจำเป็นที่ต้องมี ซึ่งอันนี้เองทางเราด้วยพันธมิตรที่มีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นกับทั้งภาครัฐ และภาคเอกชน เราได้ร่วมมือการผนึกกำลังในการที่จะนำพาประเทศไทยเราไปสู่เป้าหมายที่จะมี Data Center ให้เกิดขึ้นมา ตอนนี้ปัจจุบันเรามีอยู่ประมาณ 150 เมกะวัตต์ โดยที่มีเป้าหมายในอีก 10 ปีข้างหน้าจะเติบโตกว่า 8 เท่า ไปสู่ตัวเลข 1,200 เมกะวัตต์ ซึ่งโอกาสนี้เองก็เป็นศักยภาพที่ประเทศไทยเรามี และทางนักลงทุนเล็งเห็นอยู่ ที่จะทำให้เกิดโครงการดังกล่าวเกิดขึ้นมาให้ได้ ซึ่งความร่วมมือระหว่างภาครัฐภาคเอกชน และผู้นำทางด้าน Data Center เองก็จะสามารถทำให้ประเทศไทยสร้างโอกาสและก็เม็ดเงินลงทุนได้มากกว่าแสนล้านบาทเป็นไปได้อย่างแน่นอนครับ